เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่หน้าหอพักแห่งหนึ่งค่ะในคุ้มหนองหินใต้หมู่ สิบเอ็ด เขตเทศบาลเมืองบ้านดุงนะคะเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีของคืนวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะขณะที่นางสาวบีมอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะขี่รถจักรยานยนต์กลับหอพักค่ะปรากฏว่ามีชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีรูปร่างผอมสูงขับรถจักรยานยนต์ตามมาประชิดที่หน้าหอพักค่ะจากนั้นก็ได้ทำการช่วยตนเองต่อหน้าต่อตาหญิงสาวนะคะจนถึงช็อกทำอะไรไม่ถูกค่ะก่อนจะร้องเรียกให้คนรู้จักที่อยู่ข้างห้องนะคะให้ออกมาช่วยส่วนหนุ่มโรคจิตนะคะเห็นท่าไม่ดีจึงได้ขับขี่รถหนีอย่างรวดเร็วค่ะ จากนั้นค่ะเจ้าของหอพักก็ได้เปิดกล้องวงจรปิดจึงเห็นภาพหนุ่มโรคจิตรายนี้อย่างชัดเจนค่ะซึ่งนางสาวบีมค่ะก็ได้เปิดเผยทางโทรศัพท์ค่ะว่าหลังเกิดเหตุนั้นตนไม่กล้าอยู่หอพักค่ะเพราะยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่หาย นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีหญิงผู้เสียหายอีกรายหนึ่งค่ะได้มาดูภาพวงจรปิดพร้อมกับยืนยันว่าหนุ่มโรคจิตรายนี้นะคะเป็นคนเดียวกันที่เคยบุกมาทำอนาจารตนถึงหน้าหอพักซึ่งเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะติดตามจับคนร้ายให้ได้เพราะว่ากลัวค่ะว่าจะมาก่อเหตุอีกทั้งกลัวมางัดห้องพักขโมยทรัพย์สินเป็นที่น่ากลัวสำหรับผู้หญิงที่อยู่คนเดียวค่ะ